ครม.ได้อนุมัติงบกลาง 455.9 ล้านบาทจัดซีเกม พาราเกม และแบงคอกมาราธอนอีก 264 ล้านบาท เพื่อเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวค่ะ ที่คณะรัฐมนตรีเห็นชอบจัดสรรงบประมาณกลางปี 2569 วงเงิน 455.96 ล้านบาทสำหรับการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ 33 และอาเซียนพาราเกมครั้งที่ 13 ปี 2568 ครอบคลุมพิธีเปิดและปิด การประชาสัมพันธ์และการอำนวยความสะดวกแก่นักกีฬาต่างชาติ มอบหมายให้การกีฬาแห่งประเทศไทยดำเนินการจัดหารายได้จากการแข่งขัน เพื่อให้เกิดภาระต่องบประมาณในสัดส่วนที่เหมาะสม และให้กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จัดทำแผนแนวทางกลยุทธ์และเป้าหมาย ในการสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจ สร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวและนักลงทุนนานาชาติ โดยคาดว่าจะสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจกว่า 5,285 ล้านบาท ด้านนายอรรถกรศิริลัทธยากรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ได้ประชุมเตรียมความพร้อมด้านการประชาสัมพันธ์และมาตรการความปลอดภัย เพื่อให้การจัดมหกรรมกีฬาซีเกม 2025 เป็นไปอย่างเรียบร้อยปลอดภัย และสร้างความประทับใจให้กับผู้มาเยือนนอกจากนี้ครม.ยังเห็นชอบการจัดสรรงบประมาณ 264.35 ล้านบาทสำหรับค่าลิขสิทธิ์และภาษีในการจัดการแข่งขัน Amazing Thailand Marathon Bangkok ปี 2568 ถึง 2570 คาดว่าประเทศไทยจะมีรายได้จากการใช้จ่ายเงินของผู้เข้าร่วมการแข่งขัน ผู้ติดตามและผู้ชมการแข่งขันทั้งชาวไทย และชาวต่างชาติที่จะเดินทางมาร่วมการแข่งขันตลอด 3 ปี ไม่น้อยกว่า 3,297 ล้านบาท เกิดการว่าจ้างงานมากกว่า 21,000 อัตรา คิดเป็นมูลค่าทางเศรษฐกิจไม่น้อยกว่า 4,377 ล้านบาทค่ะ